แจ็คหม่าหายไปไหน โลกโซเชียลมีเดียลือหึ่งถึงขั้นอาจจะถูกจับตัวไปแล้วก็ได้ สำนักสื่อข่าวเอเจนซี่เมเนเจอร์ออนไลน์แจ็คหม่าผู้ก่อตั้งบริษัทอาลีบาบาได้เคยทำให้ทุเรียนไทยโด่งดังและหายตัวไปจากสาธารณะนานร่วม 2 เดือนแล้วในขณะนี้ แล้วก็ไม่ปรากฏตัวในรายการเกมโชว์ชื่อดังด้วย หลังจากที่ปักกิ่งได้ทำการลงโทษบริษัท ant group ของแจ็คหม่าและทำการแขวนหุ้น IPO ของแจ็คหม่าและให้บริษัทบริการทางการเงินออนไลน์ ant group ทำการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ แล้วก็ลือหึ่งถึงขั้นว่าแจ็คหม่าตอนนี้อยู่ในเรือนจำระหว่างโดนสอบสวนด้วย สื่อสำนักข่าว Business Today ได้รายงานว่าแจ็คหม่าเจ้าของบริษัทอาลีบาบาที่โด่งดังเทียบเท่าเจฟ เบโซสเจ้าของบริษัท อะเมซอนและยังเป็นเจ้าของบริษัท ant group ให้บริการการเงินทางอินเทอร์เน็ตได้หายไปจากสาธารณะมาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม เมื่อครั้งที่เขาได้ขึ้นปรากฏตัวในฟอรัมสัมมนาธุรกิจการเงินที่เซี่ยงไฮ้ซึ่งในเวลานั้นเขาได้ออกโรงตำหนิระบบที่กำกับในด้านการเงินของปักกิ่งและส่งผลทำให้บริษัทฟินเทคแอนด์กรุ๊ปถูกสั่งแขวนหุ้น IPO 37 พันล้านดอลลาร์ซึ่งรอยเตอร์ได้ชี้ว่าและในเวลาต่อมาเมื่อเดือนพฤศจิกายนได้อ้างอิงจาก Financial Times แจ็คหม่าไม่ขึ้นปรากฏตัวในรายการเกมโชว์รายการสุดท้ายที่มีชื่อว่าฮีโร่ผู้นำธุรกิจแห่งแอฟริกาโฆษกอาลีบาบากล่าวว่าให้สัมภาษณ์ในวันจันทร์ว่าการเปลี่ยนกระทันหันมาจากตารางงานที่เกิดชนกันและการหายตัวไปนานร่วม 2 เดือนนี้ได้สร้างความประหลาดใจให้กับโลกโซเชียลมีเดียเป็นอย่างมากถึงขั้นต้องมีข่าวลือไปต่างๆนานาด้วยกัน Business Today ได้ชี้ว่าและผลก็ออกมาว่าในเวลานี้แจ็คหม่าอยู่ในระหว่างการสอบสวนและทำให้เกิดการคาดเดาต่างๆนานาว่าบุคคลที่ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในคนรวยที่สุดในโลกในเวลานี้อาจจะอยู่ในเรือนจำหรือถูกควบคุมตัวให้อยู่แต่ในที่พักซึ่งการหายตัวไปของเขาบังเอิญตรงกับบรรดาสื่อจีนรัฐบาลแผ่นดินใหญ่ได้เล่นงานเขามากขึ้นด้วยโดยหลังจากที่แจ็คหม่าได้วิพากษ์วิจารณ์ปักกิ่งสื่อจีนที่เคยตั้งฉายาว่าลุงม้าตามแส้ของเขาที่มีความหมายว่าอาชามาเป็นเจ้าของอาณาจักรธุรกิจผีดูดเลือดที่กระหายเงินและมีความโหดร้ายและให้ภาพลักษณ์ของแจ็คหม่าในลักษณะที่เอาเปรียบคนจนตามที่สื่อจีนที่โปรรัฐบาลปักกิ่งนั้นส่วนสื่อเอเชียไทมส์ที่มีฐานอยู่ในฮ่องกงได้รายงานพาดหัวข่าวว่าเวลานี้แจ็คหม่ากำลังตกอยู่ในการสอบสวนโดยได้อ้างอิงจากรายงานของกระบอกเสียงพรรคคอมมิวนิสต์จีนหนังสือพิมพ์ People Daily ได้กล่าวว่าแจ็คหม่าถูกสั่งห้ามไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศซึ่งในรายงานของสื่อพิมพ์ People Daily ในเดือนพฤศจิกายนได้กล่าวว่าแจ็คหม่าไม่สามารถนำอาลีบาบาได้ขึ้นถึงใน ระดับนั้นได้โดยปราศจากนโยบายของทางพรรคหม่าหยุนถือว่าร้อนแรงแต่หากปราศจากการสนับสนุนนโยบายแห่งชาติอาลีบาบาจะไม่มีวันขึ้นเป็นอาณาจักรธุรกิจล้านล้านดอลลาร์ได้ ซึ่งนอกจากแจ็คหม่าแล้ว Business Today ได้รายงานว่านักธุรกิจจีนอีกรายก็คือหลิวเชียงตงซึ่งเป็นเจ้าของ JD.com กำลังถูกรัฐบาลปักกิ่งสอบเช่นกัน ซึ่งการสอบสวนตัวแจ็คหม่าอาจจะทำให้หุ้นอาลีบาบาตกฮวบหายไปถึง1 ใน 4 นับตั้งแต่ทำจุดสูงสุดก็ทำเงินมาหายไปถึง 10 พันล้านดอลลาร์ในคราวเดียว และส่งผลทำให้เขาตกอันดับมาอยู่อันดับที่ 3 ของบุคคลที่รวยที่สุดในจีนแทนอย่างช่วยไม่ได้ ซึ่งปัจจุบันแจ็คหม่ามีความมั่งคั่งทั้งหมดรวมแล้วราว 63.1 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งดูผลการอ้างอิงจากดัชนีวัดความมั่นคงมั่งคั่งของบลูมเบิร์ก